สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 267 วัดหนองม่วง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดรับสมัครนักศึกษาครูสมาธิ สมาธิไฮเทค High Tech Meditation ตามแนวทางเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสรินทโร ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ใช้เวลาน้อยได้ผลมาก เรียนแล้วจะได้รับความสุขจากสมาธิ ที่มีผลต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ เป็นประโยชน์ในการเรียน การทำงาน การใช้ชีวิตประจำวัน และเกิดคุณธรรม 3 ประการคือ 1. มีความรับผิดชอบสูง 2. มีเหตุผล 3. มีเมตตาธรรมสูง สำหรับบุคคลทั่วไปใครๆก็เรียนได้ เหมาะกับทุกคนแม้ไม่เคยฝึกทำสมาธิมาก่อน เรียนฟรี มีอาหารและอาหารว่างบริการฟรี รุ่น 51
รุ่นที่ 52 ทวิปัญญาสโมวิริยะมงคล ความเพียรนำไปสู่ความเจริญ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เริ่มเรียนวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม 2567 กำหนดการปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม 2567 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 11:30 น.เรียนวันเสาร์และวันอาทิตย์ สามารถสอบถามรายละเอียดและแจ้งความประสงค์สมัครเรียนได้ที่สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา 267 วัดหนองม่วง อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 063 589 8999 และ 093 514 9465
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร